ในการดำเนินการชีวิตของผม รู้เป้าหมายยังไงแล้วผมก็ปฏิบัติ ไปแล้วผมได้รู้วิธีทุกข์กับการดับทุกข์ครับผม โอเคครับผม
ก่อนก่อนที่จะมาก็คือหนึ่งเหล้า นะครับ
เหล้าบุหรี่ยาเสพติด การพนันสารพัดครับผม
โอ้ครับเรียกว่าง่ายพ่อไม่เอาพ่อละอาเลย
ถูกต้องครับพ่อแม่ในละอาเลยครับผม เอาครับเอา
<laughs> โอ้ขนาดนั้นเลยแต่พอมาปฏิบัติที่นี่เป็นไงพ่อตกใจไหม
เออ พ่อตกใจแล้วครับพ่อบอกว่ายิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งอีกครับผมได้ลูกกูคืนมา
<laughs> เออครับก็เรียกว่าพ่องงเลยนะนะ
พ่องงเลยครับผม
ครับน้องเปานี่ก็มาอยู่ในที่ดอยไซมาสิบปีแล้ว
ครับ
นะครับดังนั้นก็คงเห็นอะไรเยอะๆมากมายใช่ไหม
ใช่ครับผม
ครับดังนั้นเนี่ยผมถามนิดหนึ่งนะครับมีบุคคลอยู่สองสามท่านที่ไปวิ่งยื่นเอกสารร้องเรียนไปทั่วหมดที่ผมเห็นนะนะดังนั้นคนเหล่านี้นะครับตั้งแต่ปีห้าแปดมาเนี่ยนะครับเคยเข้ามาเหยียบที่ดอยไซไหม
ไม่เคยเลยครับผมไม่เคยเลยครับผมใช่ครับผมไม่เคยเลยเพราะสภาพอย่างนี้เขาไม่ได้เคยเข้ามาดูเลยครับผมเขาไม่เคยดูแล้วครับผม
ไม่เคยมาแล้วเพิ่งจะมาร้องเรียน <laughs> โอ้นะครับดังนั้น ไม่เคยมาเลยนะครับผมเองก็มาประมาณสักสี่เดือนกว่าๆก็ไม่เคยเห็นเขา
ครับ ใช
นะครับแต่เรื่องราวนะครับก็เอาเรื่องเรื่องเก่ามาเล่าใหม่ใช่ไหมครับ
่ ครับผมใช่ครับผม
ดังนั้นนะครับในเรื่องเก่าๆที่สมัยปีห้าแปด
ครับ
นะครับก็จะมาเหมารวมกับตอนนี้มันคนละกรรมและคนละวาระกัน
ใช่ ใช่ครับผม
นะครับดังนั้นคุณอย่ามั่ว
ครับใช่ใช่ใช่
<laughs> สาธุขอบคุณน้องเปามากครับสาธุสาธุครับ
ครับผมสาธุสาธุสาธุครับ
ไม่เที่ยงเกิดดับดังนั้นเนี่ยนะครับเป็นกระบอกเสียงให้ยับชัดเจนเลยนะครับกับผู้ที่มาปฏิบัติที่นี่นะครับเขามาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับเขาทำแต่สิ่งดีๆนะครับแล้วก็มาเก็บมากวาดมาทำความสะอาดนะครับแล้วท่องคำว่าไม่เที่ยงเกิดดับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเขาเองนะครับดังนั้นก็ พบกันนะครับที่ดอยไซนะครับดังนั้นใครที่สนใจที่จะมาฝึกปฏิบัติฝึกฝนพัฒนาตนเอง กับโครงการให้เพื่อให้นะครับก็ติดต่อกันมานะครับเราก็พร้อมที่จะนะครับดูแลทุกท่านนะครับสาธุไม่เที่ยงเกิดดับตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ